Favorite Skincare ประจำปี 2024 มาแล้วค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ จิ๊บนะคะ วิดีโอที่รอคอยมาตลอดทั้งปีนะคะ Favorite Skincare skincare ที่เราใช้แล้วชอบที่สุดประจำปี 2024 แน่นอนว่า Favorite วิดีโอของจิ๊บเนี่ยจะไม่มีการรับสปอนเซอร์โดยเด็ดขาดนะคะ จะมีตัวไหนบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ Let's go เรามาที่หมวดแรกนะคะที่เป็นหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญที่สุด cleansing ค่ะจิ๊บเป็นคนที่ทำ double cleansing ทุกวันนะคะ เพราะว่าต่อให้เราไม่ได้ใช้ makeup เนี่ยเราก็ยังใช้กันแดดทุกวัน จิ๊บก็เลยให้ความสำคัญมากๆนะคะกับการเลือก oil ล้างหน้า เพราะปกติจิ๊บเป็นคนที่ผิวอุดตันง่าย oil ที่มาเป็นอันดับหนึ่งของจิ๊บในปีนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้จาก beplain ค่ะ เนื้อของเขาค่ะไม่ได้เหลวเกินไป ไม่ได้เป็นน้ำเกินไปนะคะ คือช่วงไหนนะคะที่รู้สึกว่าผิวอุดตันเป็นพิเศษนะคะ จิ๊บจะชอบใช้เขาในการนวดน้ำมันค่ะ จะสังเกตได้ว่าเหมือนมีไตไขมันหลุดออกมาค่ะ ล้างออกง่ายหลังล้างหน้าแล้วก็ยังให้ความชุ่มชื้นได้ดีค่ะ แต่จุดเด่นที่จิ๊บชอบของเขามากที่สุดนะคะ คือการที่จิ๊บสามารถใช้เขาล้างพวกมาสคาร่าพวก makeup กันน้ำได้ แบบไม่แสบตาบางครั้งพวก eye remover จิ๊บยังแสบตาเลยทุกคน แต่ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ต่อให้จิ๊บนวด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 นะคะ ก็ยังไม่แสบตา ช่วงนี้พูดถึงตัวนี้บ่อยมากนะคะ ไม่รู้จะอวยยังไง รู้สึกว่าตั้งแต่ใช้เขามาเนี่ยพวกปัญหาความอุดตันบนใบหน้าของเรามันดีขึ้นมากๆ ปีนี้อีกตัวหนึ่งนะคะที่ติดขึ้นมาสำหรับจิ๊บจะเป็นตัวของ shu Uemura ค่ะ ตัวนี้บอกไว้ก่อนว่ามันคือการ splurge นะคะทุกคนค่าตัวน้องเขาแรงมาก แต่สาเหตุที่จิ๊บต้องยกเขามาพูดถึงจริงๆอ่ะเพราะว่าช่วงต้นปีแรกของจิ๊บนะคะ จิ๊บใช้เขาตลอดเลย ถ้าเทียบกันกับตัวก่อนหน้านี้นะคะ เนื้อ oil ของ Shu จะมีความบางเบามากกว่า ใครที่ไม่ชอบความเหนอะหนะของ oil นะคะ อยากได้อะไรที่คล้ายๆกับน้ำนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่จิ๊บแนะนำค่ะมีส่วนผสมของ LHA แล้วก็ AHA นะคะ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวลดการอุดตันได้ค่ะ เพื่อนๆที่เคยตามช่องจิ๊บนะคะ จะรู้ว่าแทบจะทุกปีเลยนะคะ ที่ oil ของ Shu จะติดใน favorite video ของจิ๊บตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ ที่เขาเพิ่งออกมาเหมาะกับคนที่ผิวมันเหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่ผิวอุดตันง่ายด้วย Shu จะมีความเป็นน้ำมากกว่านะคะ เนื้อของ beplain จะมีความเป็น oil มากกว่า กลิ่นตัวนี้นะคะจะออกไปทาง charcoal นะคะ ความสปานะคะ relaxing ส่วนตัวนี้นะคะจะมีความถั่วเขียว clean clean หน่อยนึงค่ะ ทั้งสองตัวนะคะล้างออกง่ายเหมือนกัน แล้วก็ยังให้ความชุ่มชื้นของผิวได้ดีอยู่ค่ะ เข้าจริงๆอ่ะจิ๊บรู้สึกว่า step การล้างหน้ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องจ่ายแพงนะคะ ทุกคน มันอยู่บนหน้าของเราแป๊บๆแล้วก็ต้องล้างออก แต่เขาก็ยังเป็น step ที่สำคัญนะ เพราะฉะนั้นจิ๊บก็อยากให้เพื่อนๆอ่ะเลือกแบบตั้งใจหน่อยนึง โฟมที่จิ๊บให้เป็นที่สุดของปีนี้นะคะ จะเป็นตัวของ beplain ค่ะ ตอบโจทย์ทุกอย่างที่จิ๊บต้องการของโฟมล้างหน้านะคะ เรื่องความสะอาด ความชุ่มชื้น แล้วก็ความอ่อนโยนค่ะ โฟมล้างหน้าหลาย ๆ ตัวนะคะ ที่เวลาเราล้างนานๆหน่อยนึงอะเราจะรู้สึกว่าหน้ามีความแห้งมีความ crack ใช่ไหมตัวเนี้ยต่อให้ล้างนานหน่อยนึงนะคะจิ๊บรู้สึกว่าหน้ามีความนุ่มขึ้นเขาจะมีเป็นเหมือนผงเล็ก ๆ นะคะ คล้ายๆกับตัวช่วยในการ scrub ผิว แต่ทำได้แบบอ่อนโยนมากๆทุกคน ปกติจิ๊บจะไม่ชอบใช้อะไรที่มี physical scrub เลยนะคะ แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่จิ๊บรู้สึกว่ามันโอเคจริง ๆ เขาจะมีกลิ่นอ่อนมากๆนะคะ เป็นความหอมแบบหอมนัวๆ หอมคล้ายๆกับมะพร้าว ทางแบรนด์บอกว่าตัวนี้สามารถล้างพวกกันแดด พวก fine dust นะคะ มีการทดสอบอะไรของเขามาเรียบร้อยแล้ว แต่ส่วนตัวจิ๊บก็จะยังแนะนำให้เพื่อนๆทำ double cleansing อยู่ดีนะคะ เพื่อความชัวร์ step ต่อไปนะคะจะเป็น first treatment หรือว่าตัวแรกที่จิ๊บจะใช้หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จค่ะ Cosrx The 6 Peptide Skin Booster ค่ะ ตัวนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งในสกินแคร์ที่จิ๊บประทับใจมากที่สุดนะคะ ของทั้งปีนี้เลยก็ว่าได้ น้องเขาจะมีส่วนผสมของ peptides นะคะ หรือว่าโปรตีนหน่วยย่อยหลายชนิดนะคะ เข้ามาอยู่ในขวดเดียวกัน peptide จะเป็นสกินแคร์ที่หลาย ๆ คนน่าจะใช้ได้นะคะ เพราะเขามีความอ่อนโยนมาก และชนิดของ peptide ที่ทางแบรนด์เขาเลือกมาใส่เนี่ยก็เป็นตัวดัง ๆ นะคะ ที่มีงานวิจัยรับรองค่ะ ช่วยเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ควบคุมความมันดูแลพวกรูขุมขนอะไรต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของความกระจ่างใสความขรุขระของใบหน้านะคะ ความเต่งตึงของผิวแล้วก็เรื่องของการปลอบประโลมด้วยค่ะ น้ำจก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 อย่างนี้เลยทุกคน ซึมไวมากนะคะ แล้วก็ไม่มีการไปรบกวนพวก skincare ตัวอื่นหรือว่า makeup ที่เพื่อนๆจะใช้ตามไปค่ะ ตัวนี้ทางแบรนด์เขาเคลมว่ายังสามารถช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพของ skincare ตัวอื่นที่เพื่อนๆใช้ตามด้วย ไม่ว่าจะจับคู่กับพวกวิตามินนะคะ หรือแม้กระทั่งเรตินอลเนี่ยน้องเขาก็สามารถทำได้ค่ะ ตัวต่อมานะคะที่จิ๊บจะใช้เขาสลับกับ Cosrx บ้างนะคะ Dear Klairs ค่ะ Unscented Toner นะคะ จะเป็นรุ่นที่ไม่มีกลิ่น เพื่อนๆต้องดูดีๆนะ เพราะมันจะมีรุ่นที่มีกลิ่นด้วยนะคะ ซึ่งรุ่นนั้นนะเขาจะมี essential oil ใครที่ผิวแพ้ง่ายอย่างจิ๊บนะคะ จิ๊บจะแนะนำให้มาที่ตัวนี้ค่ะ เขาเข้ากับใครก็ได้นะคะ น้องเป็นมิตรกับทุกคน เป็นน้ำที่เขาเหมือนกับมี body ขึ้นมานิดนึง ตัวนี้นะคะทางแบรนด์เคลมว่าเขาสามารถช่วยในการ balance pH level หรือว่าความเป็นกรดด่างของผิวของเรานะคะ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยในการเติมความชุ่มชื้นได้แบบดีมาก ความดู basic นะคะ มันดูน่าเบื่อแต่มันเป็นพื้นฐานของผิวที่สำคัญมาก ต่อให้เพื่อนๆแบบประโคม skincare แค่ไหนนะคะทำหัตถการอะไรเยอะขนาดไหนอะถ้าไม่ใส่ใจเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ ยังไงมันก็ไม่ใช่ผิวที่สุขภาพดีอะสำหรับ 2 ตัวนี้นะคะ ใครที่สนใจเรื่อง peptide นะคะแบบรู้สึกว่ามันเป็น innovation เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ มาที่ตัวนี้นะคะจิ๊บรู้สึกว่าเขาช่วยผิวแข็งแรงขึ้นแบบองค์รวมจริง ๆ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่เน้นเรื่องของความชุ่มชื้นเลยค่ะ ผิวมันผิวมันขาดน้ำผิวแห้งเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่จิ๊บแนะนำนะคะ เป็นพื้นฐาน basic skincare ที่ดีมากๆ แล้วมาที่ skincare ที่จิ๊บใช้ช่วงเช้ากันก่อนนะคะ สิ่งที่จิ๊บขาดไม่ได้เลยคือ antioxidant ค่ะ จิ๊บชอบใช้ antioxidant นะคะจับคู่กับกันแดดเพราะว่าเขาจะทำงานส่งเสริมประสิทธิภาพของกันและกันค่ะ นอกจากจะปกป้องผิวแล้วนะคะ เขายังสามารถช่วยในการฟื้นฟูผิวของเราได้ด้วยค่ะ ตัวแรกที่จิ๊บอยากจะแนะนำ พูดถึงบ่อยมาก Vitamin C Boosting Serum ของ dr.althea นะคะ ตัวนี้มีสิ่งที่ทางแบรนด์เขาเรียกว่า Vita Boosting Complex ค่ะ เป็นการรวมตัวของพวกสารหลาย ๆ ตัวนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของ antioxidant และก็ความกระจ่างใส เขาจะเป็นอนุพันธ์วิตามินซีนะคะ ถึงเขาอาจจะไม่ได้มีผลงานวิจัยรับรองเท่ากับพวกวิตามินซีตัวแท้ แต่ส่วนตัวจิ๊บก็รู้สึกว่ามันเป็น option ที่น่าสนใจมาก ๆ นะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย อย่างตัวนี้นะคะเป็นวิตามินซีที่จิ๊บใช้นะ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องความแสบแดงคันลอกหน้าแก้มอะไรต่าง ๆ เนี่ยไม่มีเลยค่ะ คือแน่นอนว่าผลลัพธ์ก็คือขึ้นอยู่แล้วแต่คนนะคะ แต่ว่าที่จิ๊บอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆหลายคนที่ไปซื้อตามเนี่ยก็เห็นว่าชอบตัวนี้หลายคนเลย เนื้อของเขานะคะจะมีความบางเบาเหมือนกับเป็นน้ำเลยค่ะ จะไม่มีความแบบเหนอะๆหนะๆเหมือนกับวิตามินซีหลาย ๆ ตัวที่เราเจอตามท้องตลาด ตัวนี้นะคะหลังจากใช้ไปเรื่อยๆจิ๊บรู้สึกว่าหน้ามีความกระจ่างใสขึ้นจริง ๆ นะคะ คือไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบปุ๊บปั๊บนะคะ แต่เหมือนรู้ตัวอีกทีก็แบบเฮ้ยหน้ามันกระจ่างใสขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตัวหนึ่งนะคะที่เป็น option สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้อยากใช้วิตามินซีเนี่ย The Alpha Arbutin 2 Discoloration Care จาก Cosrx ค่ะ เป็นตัวที่จิ๊บอยากจะแนะนำเลยสำหรับคนที่มีปัญหาพวกเรื่องรอยสิวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยแดงรอยดำก็ตาม Alpha Arbutin Tranexamic Acid Niacinamide NAG เนี่ย พวกเนี้ยเป็นเหมือนส่วนผสมนะคะ ที่แพ็คมาเน้นๆเลย เรื่องของพวกความกระจ่างใส Antioxidant นะคะ แล้วก็เรื่องของการลดรอยต่างๆ นอกจากนี้นะคะเขาก็ใส่มาใน percentage ที่จิ๊บรู้สึกว่ากำลังเหมาะพอดีนะคะ ตัวเนี้ยจิ๊บใช้อ่ะไม่ได้รู้สึกถึงปัญหาความแสบแดง แห้งลอกอะไรเหมือนกัน เนื้อของเขานะคะจะเป็นเซรั่มน้ำๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความเหนียวเหนอะหนะเลย จะออกไปแนวชุ่มชื้นมากกว่า ประสบการณ์ส่วนตัวของจิ๊บนะคะ คือตัวนี้ช่วยในการลดพวกรอยจากสิวได้ดีมาก กันแดดกันบ้างดีกว่าค่ะ คัดเลือกมาให้แค่ 2 ตัวทุกคน เพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วเหมือนกันจาก Beauty of Joseon เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเขารุ่น Fresh ค่ะ ใกล้เคียงกับตัวเก่ามากๆนะคะ แต่ถ้าเทียบกันแล้วอะค่ะ เนื้อของเขาจะมีความซึมไวกว่านะคะ มีความ glow แต่มันไม่มากไป มันไม่ได้เยิ้ม มันไม่ได้ glow จนแบบอย่างนี้นะ แค่ผิวสวย ดูผิวแบบสุขภาพดี ดูผิวแบบอิ่มน้ำ จิ๊บได้อ่านบางคอมเมนต์นะคะ ที่บอกว่าตัวนี้ลองใช้แล้วมันมีเรื่องขุยบ้างนะคะ แบบนิดนึง แต่ส่วนตัวจิ๊บอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวจิ๊บนะ จิ๊บไม่เคยเจออย่างนั้นเลย อาจจะเป็นเกี่ยวกับสภาพผิวของเรา แล้วก็เรื่องของ skincare ที่เราใช้ก่อนหน้านั้นด้วย ตัวนี้เขาใส่ฟิลเตอร์กันแดดมา 5 ตัวนะคะ แล้วก็เป็นแบบ chemical sunscreen นอกจากนี้นะคะเขายังมีส่วนผสมจาก rice extract นะคะ แล้วก็ B5 หรือว่า panthenol ที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นปลอบประโลมผิวค่ะ จิ๊บยกให้เป็นกันแดดผิวสวยประจำปีเลยนะคะ ใช้ที่ไรนะ คนจะชมผิวตลอดต่อให้เป็นผิวที่แบบทาแค่กันแดดก็ตามสำหรับจิ๊บที่เป็นคนผิวมันขาดน้ำนะคะ ตัวนี้เขาตอบโจทย์ทุกอย่างที่ต้องการเลยทุกคน ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่มันเยิ้ม เป็นตัวที่เบาสบายผิวตลอดทั้งวันนะคะ แต่รู้สึกว่ายังช่วยในการบำรุงด้วย ถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะว่า Beauty of Joseon ตัวเก่าเนี่ยติด favorite ของจิ๊บมากี่ปีนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ขั้นกว่านั้นนะทุกคนสำหรับใครนะคะที่เป็นคนผิวแห้งจิ๊บอยากจะแนะนำนะคะ จะเป็นตัวของ ingu ค่ะ ใครที่กำลังมองหาตัวที่รู้สึกว่ามั่นใจได้นะคะ ในเรื่องของ SPF อะจิ๊บจะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เพราะเห็นทางแบรนด์เขาเคลมว่าได้มีการส่งไปทดลองในหลายแลบมากๆ และค่า SPF ที่ทดลองมาได้เนี่ยถือว่าสูงกว่าแบรนด์อื่นๆที่จิ๊บเคยลองใช้ด้วยค่ะ และจุดเด่นของกันแดดตัวนี้นะคะเป็นตัวจิ๊บสังเกตว่าพอจิ๊บใช้เขาไปบ่อยๆหน้านะคะ ไม่หมองลง ปกติจิ๊บเป็นคนที่หน้านะคะ จะมีความคล้ำกว่าคอ แต่ว่าช่วงที่จิ๊บใช้กันแดดของ ingu นะคะ จิ๊บสังเกตว่าหน้ากับคอสีเดียวกัน จิ๊บไม่แน่ใจว่าเพราะเป็นค่า SPF ที่เขาได้รับการทดสอบอะไรต่างๆ หรือว่ามันมีอย่างอื่นนะคะ ที่เป็นปัจจัยรวมด้วยจิ๊บอาจจะหลบแดดเป็นพิเศษ แต่จิ๊บรู้สึกได้เลยนะว่าเรื่องของความหน้าหมองไม่หมองเนี่ย ตัวนี้จิ๊บเคยเห็นบางคอมเมนต์นะคะ ที่บอกว่าเขาจะมีความแบบเยิ้มหน่อยนึงนะคะ ระหว่างวันอาจจะเพราะว่าจิ๊บเป็นคนผิวแบบผิวมันขาดน้ำนะคะให้ความรู้สึกของเป็นการบำรุงอะไรมากกว่าเรามาพูดถึงความแตกต่างกันบ้างนะคะ เพื่อนๆจะได้เลือกได้ง่ายขึ้นนะ ตัวนี้จะมีความหนักกว่านะคะหนึบๆกว่าหน่อยนึงนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะมีความบางเบากว่าซึมไวกว่านะคะจิ๊บเลยรู้สึกว่าคนที่เหมาะสมกับเขานะคะ คนผิวมันผิวมันขาดน้ำนะคะ มาตัวนี้คนผิวแห้งนะคะ มาตัวนี้ได้ มันจะเป็นความรู้สึกคล้ายๆกับบำรุงอะทุกคนไม่ใช่หนึบแบบเหนอะใครที่ไม่ชอบกลิ่นกันแดดเลยนะคะจิ๊บจะแนะนำมาที่ตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะยังมีกลิ่นหน่อยนึงค่ะ คือถ้าพูดถึงเรื่องแบบ finish ผิวหรือความสบายผิวนะ จิ๊บจะยังให้เป็น Beauty of Joseon นะคะ ของ ingu จิ๊บจะให้ไปในเรื่องของการปกป้องค่ะทุกคน วันไหนที่ออกไปข้างนอกนะคะ รู้สึกแบบอยากกันแดดหนักๆนะ จิ๊บจะเน้นมาที่ตัวนี้นะคะ แต่ว่า everyday use ของจิ๊บอะจิ๊บจะเน้นมาที่ตัวนี้ค่ะ night time routine กันบ้างดีกว่านะคะ มันก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่จิ๊บใช้ตัว first step treatment ไปแล้วค่ะเซรั่มที่ปกติจิ๊บจะใช้นะคะ จิ๊บจะเน้นในการปลอบประโลมเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าจิ๊บแบบเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ผิวระคายเคืองง่ายคูริโต้นะคะทุกคน เป็นรุ่น unscented เหมือนเดิมค่ะ ก็คือไม่มีกลิ่น เนื้อของเขานะคะจะออกมาเป็นเจลๆอย่างนี้ แล้วเวลาเกลี่ยไปนะคะ เขาจะมีความแตกตัวเป็นน้ำ เกลี่ยง่ายซึมง่ายนะคะ ทาง่ายมาก เรียกว่าทุกอย่างความง่ายนะคะ รวมตัวอยู่ในน้องเขาแล้ว ตัวนี้นะคะส่วนผสมเด่นๆของเขาก็คือจะเป็นตัว Centella นะคะ ที่จะขึ้นชื่อในเรื่องของการปลอบประโลมผิว ช่วยในการลดพวกความแดงความระคายเคืองของผิวได้ดีมาก ให้ความชุ่มชื้นแต่ไม่เหนอะหนะเลย วันไหนอยากรีบๆนะคะปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บทานิดเดียวจบเข้านอนได้เลย Centella อีกตัวหนึ่งค่ะที่จิ๊บเพิ่งมาเริ่มใช้แต่ชอบเขามากๆใช้มาจะครึ่งขวดแล้วทุกคน beplain นะคะ cicaterol ampoule ค่ะ ใครที่อยากได้ cica แต่ยังมีความชุ่มชื้น แล้วก็ยังมีความเคลือบๆผิวอยู่หน่อยนึงค่ะ แล้วนอกจาก cica เนี่ยเขายังมีตัวเหมือนวิตามินดีนะคะ ที่ช่วยในการเติมความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ล็อกพวกความชุ่มชื้นอะไรต่างๆอยู่ในผิว ขึ้นอยู่แล้วแต่คนเหมือนกันนะคะ ใครที่ชอบความบางเบาใช้งานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ Purito ใครที่ชอบ cica นะคะ แต่ยังอยากได้ความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่มายเรื่องกลิ่นของใบบัวบกเนี่ยจิ๊บจะเชียร์เป็นตัวนี้นะคะแต่ว่าวันไหนจิ๊บอยากจะมีแบบ special treatment นะคะ พูดถึง retinol ก่อนเลยนะคะ หลอดไม่สู้แล้ว เนื้อจะเป็นครีมอย่างนี้ แต่ว่านี่เกลี่ยง่ายมากนะคะ เขาจะมีความเป็นกึ่งกึ่ง moisturizer นะคะ เป็น retinol ที่จิ๊บใช้แล้วไม่เจอปัญหาหน้าแห้งค่ะทุกคน ใช้ไปนะ มันเหมือนกับเราทา moisturizer มากกว่าทาครีม retinol อะมีเป็น super vitamin E แล้วก็ panthenol นะคะ ให้ความชุ่มชื้นได้ดีอะตัวนี้นะคะด้วย percentage ของ retinol ที่มีความอ่อนโยนนะคะ อยู่ในแบบ encapsulation ต่างๆนะคะ ค่อยๆ ปล่อยสารออกมา จิ๊บรู้สึกว่าคนที่เป็นมือใหม่นะคะ ก็ยังสามารถใช้เขาได้ค่ะ คือ retinol อ่ะเขาอาจจะขึ้นชื่อนะคะ ในการเรื่องลดริ้วรอยเรื่อง anti aging ต่างๆนะ แต่ความจริงแล้วเขาเป็นสารที่สารพัดประโยชน์มากนะคะ และหนึ่งในนั้นอ่ะก็คือเขาสามารถช่วยในการลดพวกความขรุขระของผิวนะคะ ช่วยในการควบคุมการผลัดเซลล์ผิวอะไรต่างๆของเรา ตัวนี้เป็นตัวที่จิ๊บใช้นะคะ แล้วบริเวณหน้าแก้มที่ปกติจะมีความอุดตันมีความขรุขระดูดีขึ้นมากๆนะคะ ผิวหน้าของจิ๊บว่าดูเรียบเนียนขึ้นมากๆ จิ๊บเตือนก่อนนะสำหรับใครที่อยากจะใช้เขานะคะ เป็นคนผิวแพ้ง่าย แล้วตอนที่จิ๊บเริ่มใช้เขาตอนแรกอะค่ะก็ดันสิวนิดนึงตรงบริเวณนี้ คือไม่ได้เป็นสิวอักเสบหรือไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงขึ้นมานะ ถ้าอย่างนั้นอาจจะแพ้นะคะ อันนั้นก็คือจะแนะนำให้เลิกใช้นะ แต่สำหรับจิ๊บเป็นแค่แบบความดันสิวเล็กๆ น้อยๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือเรียบหน้าเรียบเลยจ้ะทุกคน อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็น special treatment ของจิ๊บ จิ๊บอาจจะไม่ได้ใช้เขาเท่ากับเมื่อก่อนนะ แต่ใช้เขาที่ไรก็ยังรู้สึกว่าน้องเขาดีจริงๆนะคะ vt reedle shot 100 เนื้อของเขาจะมีความเป็นเจลๆอย่างนี้ แล้วเวลาเกลี่ยไปอะค่ะ เราจะรู้สึกได้ถึงเหมือนกับเข็มเล็กๆนะคะ เขาจะมีส่วนผสมนะคะที่เรียกว่า spicules ที่จะทำหน้าที่คล้ายๆกับการ micro needling ผิวค่ะ ซึ่งส่วนผสมเนี่ยจิ๊บบอกไว้ก่อนว่าจะมีบางคนที่แบบ skeptical กับเขานะคะ ก็อาจจะไม่ได้แบบแนะนำเขาอะไรเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวจิ๊บว่าตอนที่จิ๊บได้ไปฟัง R&D ที่พัฒนาตัวนี้ขึ้นมานะคะ เขามาอธิบายจิ๊บก็รู้สึกว่าเขาก็ยังมีความน่าสนใจอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากลองใช้เขานะคะ จิ๊บแนะนำว่าลองศึกษาให้ดีๆก่อนนะคะ ลองหาข้อมูลจากหลาย ๆ ด้าน แล้วก็มาตัดสินใจเองว่ามันจะเหมาะหรือไม่เหมาะกับผิวของเพื่อนๆ สิ่งที่จิ๊บเห็นได้มากสุดนะ จะเป็นเรื่องของความเรียบเนียนของผิวของทุกคน พวกเรื่องของรูขุมขนที่ปกติจิ๊บจะดูแบบรูขุมขนกว้างๆนะ ก็จะดูมีความกระชับขึ้นนะคะ พวกส่วนผสมที่คล้ายๆกับ micro needling เนี่ยจะเข้าไปในผิวของเรานะคะ แล้วก็ช่วยในการทำให้พวกสารสกัดของเขาต่างๆเนี่ยสามารถซึมเข้าไปในผิวได้ดีขึ้นค่ะ ความรู้สึกของผิวหน้าจิ๊บอะมันคือเรียบเนียนมากนะคะ ผิวอะมีความเล่นแสงมากด้วย ตัวที่เกี่ยวข้องกับรูขุมขนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จิ๊บอยากจะแนะนำถ้าใครไม่อยากจะเจ็บตัวจากน้องตัว Spicules นะคะ beplain mung bean Pore Tight Up Serum ตัวนี้นะคะมี mung bean Peptides นะคะ ที่ทางแบรนด์เขาเคลมว่าสามารถช่วยรูขุมขนของเรามีความกระชับขึ้นได้ค่ะ และจากที่จิ๊บดูนะคะ คือเขามีการวัดพวกผลแบบรูขุมขนนะคะ ความกว้างความลึกความหนาอะไรแบบจริงจังมาก เขาบอกว่าส่วนผสมของตัวนี้นะคะ จะไปช่วยในการเติมความชุ่มชื้นทำให้ผิวมีความกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในการลดอุณหภูมิผิว นั่นเป็นหนึ่งในสาเหตุนะคะ ที่สามารถทำให้รูขุมขนอาจจะดูขยายตัวได้มากขึ้น ตัวนี้จิ๊บบอกเลยนะว่าเป็นหนึ่งในตัวที่จิ๊บใช้หมดเร็วที่สุดของปีเหมือนกัน ลักษณะของเขาจะเป็นเจลเซลใสๆนะคะ แล้วก็แตกตัวเป็นน้ำทุกคนเกลี่ยง่ายมาก อาจจะไม่ได้เห็นเรื่องของรูขุมขนนะคะ เร็วเท่ากับตัวของ vt reedle shot แต่เป็นตัวที่ 1 ไม่เจ็บตัวในการใช้นะคะ 2 มันก็ยังเห็นผลอยู่ดีนะคะ แต่เพื่อนๆแค่จะต้องให้ระยะเวลาเขาในการทำงานนิดนึงค่ะรูขุมขนนะคะได้มีความกระชับขึ้น แล้วก็หน้าองค์รวมของเราเนี่ยก็ดูมีความเรียกว่าชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ มีความเต่งตึงมากขึ้น Moisturizer นะคะ ตัวแรกที่จิ๊บอยากจะแนะนำของปีนี้เลยนะน้อง etude soon jung Hydro Barrier Cream ค่ะ เขาจะมีส่วนผสมนะคะของ Panthenol กับ Madecassoside นะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยในการปลอบประโลมผิว ช่วยในการเสริมสร้าง barrier ผิวนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นด้วย เนื้อของเขานะคะจะมีความแบบเป็นเจลครีมนะคะ ที่เกลี่ยง่ายเคลือบผิวหน่อยนึง แต่มันเป็นความเคลือบผิวที่แบบโอเคมากๆ บางเบา แล้วก็เรายังรู้สึกถึงความชุ่มชื้น โบะไปเลย เป็นคล้ายๆกับ sleeping mask ตอนกลางคืนนะคะ ตอนเช้าตื่นมาเนี่ยหน้านะคะจะยังมีความชุ่มชื้น มีความ glow นะคะ ดูเหมือนกับหน้าของคนแบบสุขภาพดีของคนนอนเต็มอิ่มนะคะ ของคนดื่มน้ำเต็มที่ ต่อให้จิ๊บไปทำหัตถการแบบพวกเลเซอร์มาเนี่ย จิ๊บก็จะยังเลือกใช้เขาค่ะ เขามีความอ่อนโยนมากนะคะ เนื้อของเขามันจะมีความ cooling มีความเย็นๆนะคะ สบายผิวมาก Purito ค่ะ เป็นตัว Mighty Bamboo Panthenol Cream นะคะ ถ้าตัวของซุนจองมีความเป็นเจลครีม ตัวนี้จะมีความเป็นครีมเจลค่ะ แต่ก็ยังมีความเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็มีความเคลือบผิวเขามีส่วนผสมนะคะที่เน้นในการเสริมพวก skin barrier นะคะ ใครที่แบบปราการผิวพัง ช่วงนี้อยากจะแบบฟื้นฟูผิวให้ผิวแข็งแรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะแนะนำค่ะ และ Purito ก็มีความอ่อนโยนเหมือนกันนะคะ เป็นตัวที่ต่อให้หลังหัตถการก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ที่จิ๊บชอบใช้ก็คือใช้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นเหมือน combo แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยพี่จิ๊บคะมันมากไป อยากจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะมีเนื้อที่บางเบากว่านะคะ ความชุ่มชื้นได้ดีกว่า ตัวนี้เนื้อเขาจะเน้นในการเคลือบผิวมากกว่านะคะ skin barrier อะไรต่างๆ เนื้อจะมีความหนักกว่า แต่ก็แค่นิดเดียว ส่วนใครนะคะที่กำลังมองหามอยส์เจอไรเซอร์แบบสำหรับตอนเช้าตัวที่บางเบาหน่อยนึงนะคะ Dr. Althea 345 Relief Cream ค่ะ ออกมาในช่องปีนี้บ่อยมากจริงๆ ค่าโฆษณาก็ไม่ได้จ่ายนะจ๊ะ เจลครีมนะคะ เกลี่ยง่ายมาก เอาจริงๆจิ๊บเห็นเขาจากการที่ makeup artist ที่แต่งหน้าให้ไอดอลดังๆหลายคนนะใช้เขานะคะ จิ๊บก็เลยได้เขามา จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยคือเขาจะมีส่วนผสมนะคะ ที่เน้นในการดูแลผิวแบบองค์รวมเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลอบประโลมนะคะ เรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็เรื่องของความกระจ่างใสค่ะอ่ะเรามาพูดถึงเรื่อง exfoliation หรือการผลัดเซลล์ผิวบ้างดีกว่านะคะจิ๊บจะใช้เขาแค่เฉพาะช่วงที่รู้สึกว่าอ่ะอาจจะผิวอุดตันหน่อยนึง หรืออาจจะเป็นแบบอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะคะ ขึ้นอยู่แต่ความต้องการของผิว ตัวของ numbuzin นะคะ เป็นตัวที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวที่ออกแบบมาให้มีความอ่อนโยน ตัวนี้เขาจะเน้นในการดูแลปัญหาพวกรูขุมขนต่างๆ แล้วก็เรื่องของความเรียบเนียนของผิวนะคะ ด้วยสารสกัดอย่าง LHA แล้วก็ PHA นะคะ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ทำความสะอาดรูขุมขนได้อย่างอ่อนโยนค่ะ เป็นตัวผลัดเซลล์ผิวที่จิ๊บใช้นะคะ แล้วไม่เคยเจอปัญหาพวกแบบลอกๆ หรือว่าแสบๆหน้าเลย แผ่นเขาจะมีแบบ texture นะคะ ปุ่มๆหน่อยนึง ก็สามารถช่วยในการผลัดเซลล์ผิวแบบ scrub อ่อนๆได้ดีค่ะ เขายังมีส่วนผสมที่เรียกว่า anti sebum P นะคะ ช่วยในการควบคุมความมันแล้วก็ลดโอกาสการเกิดสิวค่ะ จิ๊บรู้สึกได้นะว่าพวกสิวอุดตันอะไรของจิ๊บเนี่ยมันน้อยลง ความขรุขระของผิวนะคะ ก็ดีขึ้นผิวมีความเรียบเนียนขึ้น Mediheal นะคะ Madecassoside Blemish Pad ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะไม่ได้เน้นเรื่องของการดูแลแบบผลัดเซลล์ผิวอะไรมากเท่ากับตัวก่อนหน้านี้นะคะ แต่เขาจะเน้นในเรื่องของการปลอบประโลมค่ะ จุดเด่นของ Toner Pad ของ Mediheal นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะทุกคนแผ่นของเขาสามารถใช้ในการมาร์กผิวได้อย่างดีเลย ใครที่รู้สึกว่าหน้าช่วงนั้นนะคะ ต้องการการปลอบประโลมอาจจะแบบมีความอักเสบขึ้นมาแปะแช่ทิ้งไว้นะคะ แล้วจิ๊บสังเกตว่าพวกความอักเสบอะไรต่างๆอ่ะหายเร็วขึ้น สิ่งที่จิ๊บชอบทำอ่ะคือใช้เขาในการเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าค่ะ เพื่อนๆนะคะ สามารถแปะเขานะคะเหมือนมาร์กหน้าไว้ทิ้งไว้สักประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เวลาใช้เราก็ exfoliate แบบเบาๆนะคะ เท่านี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้ผิวหน้านะคะ ที่เหมือนเป็น canvas ที่เรียบเนียนก่อนแต่งหน้า ใครที่ชอบเจอปัญหาเวลาแต่งหน้าเหมือนจิ๊บนะคะ คือผิวชอบเป็นขุย ผิวชอบแยกชั้นนะคะ จิ๊บสังเกตนะว่าพวกการแต่งหน้าของเราอะค่ะ มันดูดีขึ้นสวยขึ้นมากๆ ลิปมันตัวที่จิ๊บชอบมากให้ยืนหนึ่งนะคะ ที่ดูมีเยอะคือรุ่นเดียวกันทุกคนแต่คนละกลิ่น เวลาซื้อดูให้ดีๆนะทุกคนต้องเป็นรุ่นที่เขียนว่า melty type ค่ะ ที่สุดของลิปมันแบบแท่งสำหรับจิ๊บคือจิ๊บเป็นคนที่ปากแห้งมากนะทุกคนให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆนะคะเอาจริงๆนะจิ๊บเป็นคนที่แบบไม่ชอบซื้ออะไรของซ้ำนะคะ ถ้ามันไม่ได้ดีจริงๆ แต่นี่คือจิ๊บซื้อรุ่นเดิมๆนะ แค่เปลี่ยนกลิ่นอะทาเขาเดียวๆก็สวยทาทับแบบพวกลิปที่เรามีอยู่แล้ว ก็ยิ่งทำให้ปากฉ่ำวาวเข้าไปใหญ่ เป็นความฉ่ำที่ไม่ได้เหนอะเกินไปนะคะ คือเขาไม่ได้แค่เคลือบบำรุงผิวนะ แต่เหมือนกับเขาลงลึกเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำให้ปากของเราชุ่มชื้นขึ้นจริงๆ ตัวจิ๊บชอบมากนะคะ ใช้ตอนแต่งหน้าใช้ตอนก่อนนอนนะคะ ใช้ในทุกเวลาที่จะมีให้ใช้เขาอะทั้งหมดนี้นะคะคือ favorite skincare ประจำปี 2024 ค่ะ ปีนี้จิ๊บตั้งใจกับตัวเองนะคะ ว่าเราจะพยายามไม่เปลี่ยน skincare อะไรมากเกินไป หลายๆตัวที่เอามาแนะนำวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็เลยน่าจะเคยเห็นหน้าค่าตากันมาบ้างแล้วแหละ แต่แปลว่าดีจริงไง เดี๋ยวพวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยจิ๊บจะใส่ไว้ใน description box ด้านล่างแล้วก็ใน YouTube Shopping นะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าวิดีโอวันนี้ได้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะไม่พลาดที่จะอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย